สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่
ครับ
KUMA นะครับผมอ่าพี่ KUMA แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผม KUMA จากค่าย TOPDOJO นะครับสวัสดีครับ
อ่า พี่พี่ KUMA นี่คือเป็นนักมวยปล้ำค่ายโดโจของประเทศไทย
ท็อปโดโจ
ครับ อ่าสอบถามขั้นแรกเลยฮะอ่าพี่เป็นนักมวยปล้ำนี้ได้ยังไงครับพี่
นักมวยปล้ำที่จริงผมเริ่มจากการเป็นเด็กฝึกของค่ายกาโตมูโปรเวสลิง
อืม กาโตมูอ๋อค่ายเก่าเลยครับกาโตมูอืม
ใช่ใช่ครับอยู่ตอนนั้นยังเอ่อเป็นการเข้ามา try out กับทางค่ายแล้วก็บอกว่าการ
อืม
try out เนี่ยจะมีกินเวลาประมาณห้าหกเดือนแล้วก็พอหมด
อืม
ที่ช่วงลอง try out อ่ะเขาจะดูว่าเราจะต่อไหม
อืมอืม
ผมก็อ่ะสานต่อสานต่อความฝันของตัวเองที่เคยทิ้งไว้
อืม
เพราะตอนเด็กอ่ะผมเคย อยากเป็นนักมวยปล้ำตั้งแต่เด็กๆสมัยที่โอ้โห
อืม
อยู่ทีวีเอามวยปล้ำเข้ามาฉายอ่ะแบบอยากเป็นนักมวยปล้ำอย่างนั้นแต่แบบว่า
อืม
แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อในไทยมันไม่มีมันไม่มีมวยปล้ำอาชีพแล้วก็
อืมใช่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 
ครั้งหนึ่งต้องยอมรับตัวเองว่า เลิกดูมวยปล้ำไปเพราะ ป่าอันเดอร์เทเกอร์เปลี่ยนกิมมิค
อืมอืม อ๋อเปลี่ยนจากสัปเหร่อ
เป็น
มาอ่าอ่าอเมริกันได้อ่าอ่าอ่า
Badass อ่าคือเป็นสิ่งมอไซค์ซึ่งผมดูเฮ้ย ไม่คือในความคิดตอนเด็กนะ
อ่า
ความคิดของผมตอนเด็กคือสิ่งมอไซค์อ่ะ
อืม
ที่จากดูในหนังอ่ะคือคนไม่ดีคือตัวร้ายคือ
อืม อ่าเป็นนักเลงเออนักเลงอ่าใช่ใช่ใช่
อ่าแบบไม่ชอบเพราะว่าด้วยว่า กลัวแต่ก็ยังงงตัวเองมึงกลัวสิ่งมอไซค์แต่มึงไม่กลัวสัปเหร่อคืออะไรก
เออ็เออเออ
ยังงงกับตัวเองนั่นแหละก็คือเลิกดูมาว่า
อืม
ไม่ชอบในกิมมิกนี้แล้วก็มามีคนมาบอกผมว่า มวยปล้ำมันเป็นเรื่อง fake
อ๋อปรับหน้ามาปีสองพันเนอะที่อันเดอร์เทเกอร์เปลี่ยน เปลี่ยนกิมมิคอ่าอ่าอ่า
ใช่ตอนโดยประมาณนั้นก็บอกว่าเออ fail เลย fail ทุกอย่างแล้วก็แบบ
เหมือนดวงใจแตกสลายไปเลยเออเออ
เออแล้วตอนแรกก็คิดว่าในไทยอ่ะมันไม่มีแต่พอโตขึ้นก็เริ่มมีความคิดเออก็ได้ดูมวยปล้ำอยู่ตอนเนื่องบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่ายังมีคนที่ผมยังเห็นหน้าเห็นตา
อืมอืม
ก็คือ The Rock
นะฮะ อ่าเดอะร็อกโอเคโอเค
The Rock เขาก็ยังตอนช่วงนั้นเขามาเริ่มเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย
อ่าเริ่มหลังๆแล้วอ่าสองพันกว่าๆอ่า
อ่าผมก็เลยทำให้บอกว่ายังยังคลุกคลีกับวงการมวยปล้ำอ๋อ The Rock เขาเป็นนักมวยปล้ำมาก่อนอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วผมก็เพิ่งมารู้คือตอนแรกก็คิดว่าในเมืองไทยไม่มีมวยปล้ำอาชีพ
ใช่ใช่ใช่
จนมารู้ทีหลังว่า อ้าวในค่ายในไทยมีมวยมวยปล้ำอาชีพซึ่งคือค่ายกาโตมูฟ
อืมอืมอืม อืมฮึ
ตอนแรกอ่ะเออผมรู้แล้วว่าค่ายค่ายกาโตมูฟโปรเรสลิงอ่ะเป็นของญี่ปุ่น
ใช่ใช่
แต่ที่พีคกว่านั้นคือรุ่นพี่ผมที่มหาลัย
ครับ
เขาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพของค่ายนี้
อืม
อ้าว พี่ เป็นได้ไงวะงงก็คืองงก็เลย ไปคุยกับแกคุยคุยหลังไมค์แกเฮ้ยมึงมาสิเดี๋ยวถ้ามีเปิดไทยเอามึงก็ลองมาแต่คือ
ครับ อืม
ณช่วงเวลานั้นที่เขาคุยกับผมอะ ประมาณสามปีนะกว่าผมจะ
ตัดสินใจ
สองสามปีอะกว่าจะ
อ่าครับ
ตัดสินใจ ก้าวข้ามกำแพงความกลัวตัวเองที่ที่ที่ผมกลัวคือที่ว่า
<chuckles>
กลัวทำอะไรไม่สำเร็จก็เลยไม่อยากไปยังยังไม่อยากไปอะไรเงี้ยยังแบบ
อืมใช่ใช่ใช่
เอาไงดีวะอย่างแบบอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยยังไงดีวะ
<chuckles> กล้ากลัวๆอยู่นะครับ
อ่า พอเขาเปิด tryout รุ่นที่สองของกัตโตมูฟผมก็เข้าไปลอง เข้าไปลองแล้วเออ โอเค เฮ้ยมันสนุกแต่ในความคิดผมตอนนั้นน่ะ มวยปล้ำอาชีพเข้าไปฝึกไม่ต้องฝึกท่าไม้ตายเลย
อืมอืม
โอ้ต้องฝึกไป
อ่าใช่ตอนแรกเราต้องคิดว่าถูท่าอะไรเออเออใช่
อ่าต้องคิดไว้เลย chokeslam ต้องอย่างนี้อย่างนี้อ่า
<chuckles> อ่า
เปล่าไปฝึก
อ่าฮะ
พื้นฐานแรกเลยยิมนาสติก
อืม
ไอ้นี่ติด stunt อ่า
เหมือนฝึกการคล่องตัวอะไรอย่างนี้ก่อนป่ะพี่อ่า
ใช่มันมันมันมีความยืดหยุ่นของร่างกาย
อืม
ต้องฝึกด้วยเหรอ ก็นั่นแหละช่วงนั้นก็ยังงงๆต้องฝึกด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่า พอได้เรียนรู้ก็อ๋อมันเป็น
อ๋อมันก็คือพื้นฐานก่อน
พื้นฐานต้องค่อยๆไปค่อยๆไปไต่ไปทีระดับนั่นแหละก็คือเริ่มเริ่มขึ้นมา
อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาอ่า
อืม
ค่ายการ์ตูมูฟอ่า โปรเวสลิงต้องในสาขาไทยต้องปิดตัวลงเพราะ เพราะว่าอาจารย์จำเป็นต้องปิดตัว
อ่าอ่าไม่กี่ปีนี่เองอ่าครับ
ใช่มันไม่มีกี่ปีนี้เองแล้วก็อาจารย์ก็เออ ให้ทุกคน แยกย้ายแยกย้ายก็คือ
แยกย้ายแยกย้ายกัน
ใครใครจะทำค่ายต่อหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์พร้อมสนับสนุนก็เลยเกิดมาเป็นค่าย
อืมฮึ อ๋อ อ่า
TOPDOJO ไทยแลนด์ Alternative Pro Wrestling
ท็อปโดโจนี่ อ่าเอาสอบถามหน่อยเออมวยปล้ำเนี่ยเบื้องหลังนี่มันมีรายละเอียดไงบ้างครับไม่ใช่หมายถึงว่าขึ้นไปที่เตรียมเตรียมเตรียมแล้วใส่กันเลยไม่ใช่
ต้อง
ต้องแบบ safe ว่าเอ้ยโดนท่านี้ไม่เจ็บอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็คือนั่นแหละครับคือเรื่องการฝึก
อืม
นั่นคือการฝึกก็ส่วนใหญ่นักมวยปล้ำอ่า แต่ละคนจะกิมมิคไม่เหมือนกัน
อืมครับ อืมอืมอืม
จะกิมมิคแบบว่าบางคนจะเป็นแบบออกแนว entertain
อืม
ก็จะมีมุกตลก
อ่ามีแบบเล่าเรื่องบนเวทีอ่าอ่า
แบบว่ามามาเล่าเรื่อง อย่างอ่าแค่กิมมิคที่แบบเป็นตลกชัดเจนเลยอ่ะ คือ คุณยาโนะของค่าย เอ็น เจ พี ดับเบิลยู
อ่าอ่าครับ
นั่นแหละคือเขาจะเป็นสาย entertain ตลกเลยแต่มีท่ามวยปล้ำ
อืม
มาแทรกช่วยเสริมในเรื่อง
เขาระดับท่านี่มันก็ต้องเข้ากับกิมมิคด้วยปะแบบเข้าโทใช่ไหม
ด้วยส่วนหนึ่งใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าดูว่าไอ้คนเนี้ยใช้ท่าเนี้ยแล้วมันโอเคเฮ้ยคนนี้เป็นเป็นอธรรมมาใช้ท่า
เข้าด้วย อ๋อ
face มันก็จะดูแปลกๆหรือคนที่เป็นธรรมะ แบบพวก face อะไรเงี้ยมาใช้ท่าอธรรมมันก็ดูดูขัดกับกิมมิกอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ
อืม อ่าอ่าใช่ มันก็เหมือนกับว่าเราตัวใหญ่อะครับพี่เวทเราก็ต้องใช้ท่าที่มันเหมาะด้วยใช่ไหม
ใช่เหมาะกับร่างกายเราตัวแบบ
เออเอออย่างอย่างนี้ก็ dropkick ไม่ได้แล้ว ได้ไหม
dropkick คนจริงๆนักมวยปล้ำร่างยักษ์แต่ละคนอะ dropkick ได้นะ
ได้
ได้อะอย่างบอนสโตแมนเนี้ย
ขึ้นเชือกอะไรเงี้ย
ใช่บอนสโตแมนเขาก็เคย dropkick นะ
เออเออใช่ใช่สวยด้วย
อ่านั่นแหละบอล พี่เคนอย่างเงี้ยเคนก็เคย dropkick
เออเออใช่เออใช่ใช่
อืมคือแต่แล้วแต่แล้วแต่สรีระของแต่ละคนแต่อย่างผมเนี่ยถามว่า dropkick ได้ไหม <laughs> ยังไม่ขึ้น <laughs> ยอมรับตรงๆเลย
อ่ะมันก็ก็มันก็ทำได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องฝึกฝึกกันต่อไปมันก็ต้องฝึก
อายแท้ แต่ ต้องฝึกใช่ครับมันต้องฝึกแต่ละรายละเอียดแต่ละอย่างคือเขาอย่างที่บอกมวยปล้ำ
อืม
มันมันเป็นส่วนผสมของการแสดงแล้วก็สตันแมน
ใช่อ่า อ่าอ่าก็หลายคนเขาถามผมว่ามวยปล้ำคืออะไรฮะเขาก็ต้องบอกว่าคล้ายๆแบบ คิวบูอย่างเงี้ยมันมีคิวกันเออก็ต้อ่งแบบต้องดูกันว่าเข้ายังไงรับยังไง
ใช ใช่ คือถ้าอธิบายให้คนคนเข้าใจง่ายๆอ่ะคือมวยปล้ำอ่ะคือสตันแมนแต่เป็นในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมใช่ อืมอืม อืม
เป็นรูปแบบที่ อ่านำโชว์ไม่เหมือนกันของเราจะไปนำโชว์บนเวทีอะไรอย่างนี้บนเวที
อืม ก็ คล้ายๆละครเวทีแหละใช่ไหมแต่ว่ามีการจะโดนกันจริงๆ
อ่าใช่ ใช่คือมันเจ็บเจ็บจริงอยู่แล้วแต่แค่ว่ามันจะมีจุดที่
อ่าอ่าฮะ อืม
อ่าอย่างท่าง่ายๆท่าฉอกเข้าอกเนี้ย
อืม
มันก็จะมีจุดที่ safe ที่สุดที่เราสามารถตบตบเพื่อนลงไปได้ก็อย่างถ้า ถ้าถ้า chop เนี่ยมันจะตบกันบริเวณนี้
อ่าตกมาดังนะมาดังมากเลย
ด้านตรงเนี้ยมาเพราะว่าตรงส่วนเนี้ยกล้ามเนื้ออกตรงส่วนสองส่วนเนี้ยมันจะแข็งที่สุด
อืม อืม
คือละคนส่วนผมต้องเล่นเล่น weight เพื่อเอากล้ามอกขึ้นมาเพื่อให้เขารับแรงแต่คือบางคนถ้ายังไม่เป็นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างตอนผมฝึกเนี้ยมันท่า chop มันเป็นท่าพื้นฐาน
ครับ
ถ้าคนไม่เป็นอ่ะบางทีตบเข้าไปเข้ากระเดือกก็มี หรือตบไปจังหวะตบรัวๆตบมาโดนลิ้นปี่เครื่องก็มีมันเลยเอ๊ะแค่ท่าง่ายๆเนี่ย
อืม ไม่เจ็บจังวะ
มันเจ็บแล้วก็
เออเออ
เอ่อมันต้องฝึกเพื่อให้แม่นยำว่าตบปั๊บเนี่ยต้องลงจุดนี้จุดเดียวจุดเดียวนะไม่ใช่แบบตบป้าบป้าบป้าบอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม อืม ก็คือร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงด้วยแหละใช่ไหมไม่ใช่แบบ
ใช่ต้องแข็งแรงด้วย
แบบกูมาอยากเล่นกูปั้นอย่างนี้ไม่ได้ต้องแข็งแรงด้วย
ขาหน้าไม่ได้เลยใช่
เกี่ยวกับการยกการทุ่มอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่เออค่ายที่พี่ทำอยู่ที่ซ้อมอยู่ก็คือเป็นมวยปล้ำแบบเบาะ
อ่า
อ่ะผมถามเลยมวยปล้ำแบบเบาะนี่มันมันคืออะไรครับมันต่างจากเวทียังไงมันเหมือนกันไหม
ถามว่าต่างจากเวทอ่ามวยปล้ำเบาะเนี่ยเริ่มจริงๆเลยอะ
ครับ
แนวคิดมาจากอาจารย์เอมิซากุระเจ้าของค่าย
อ่าจากประเทศอ่า
กาโตมูฟ
ครับ
เขาอาจารย์เขาต้องการให้มวยปล้ำเบาะเนี่ย สามารถเล่นได้ทุกที่คือ
อืมอืม
เนี่ยลานกว้างเนี้ยคุณเอาเบาะมาวาง
เบาะปูมุงกันดูได้เลยโอ้เออก็ดีไม่ต้องเวทีเนาะ
เล่นได้ใช่ ใช่แล้วคือเอ่ออาจารย์ต้องการให้แฟนคลับใกล้ชิดกับนักมวยปล้ำ
อ่า อืมแบบจับมืออะไรกันได้เลยอย่างนี้
อ่าใช่แบบมีส่วนร่วม
มันก็อีกอีกอารมณ์หนึ่งอ่าอีกอารมณ์หนึ่ง
entertain กับคนอ่าใช่คือคือของอาจารย์อ่ะอาจารย์จะแบบว่า จะคอย entertain คนดูตลอด
อืม
อืม
คือบางคนเขาไม่เคยดูก็ไม่รู้เป็นยังไงมวยปล้ำบอกแล้วสมมติเราวิ่งวิ่งท่าวิ่งอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงพี่ส่วนใหญ่เราถ้าแบบบนเวทีแล้วก็เด้งเชือกใส่มาโค้ดไลน์อย่างเงี้ยแล้วมุติถ้ามวยปล้ำเบาะนี่มันการวิ่งนี่คือยังไงมันก็
ใช่ ก็วิ่งเหมือนวิ่งปกตินะฮะก็วิ่ง
เออ
spin กลับไปกลับ
แบบแบบวิ่งไปตั้งชาร์จวิ่งมากลับอย่างนั้น
อ่าวิ่งตั้งช้าแล้ววิ่งกลับมาแค่นั้นแหละ
อ๋อแต่ก็จะไม่มีแบบท่าแบบกระโดดอย่างเงี้ยไม่มี
อ่าก็ก็มีนะก็สมัยตอนนั้นก็พี
หาหาหาอะไรขึ้นกระโดดเอาเงี้ยพี่นะ
่ ใช่เห็นพี่พี่นัทพี่นัทของอ่าพี่เจ้าของค่าย TOPDOJO
อ่าอ่า อ่าพี่ อ่านุ่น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 นะ
อ่าของแบ็คคอมพานีอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ชอบชอบ
เขา เขาก็จะใช้เวทีตอนนั้นจัดที่กับไอแถวอ่า ไอสยาม
อ่าอ่าใช่
เขาก็เอาตรงที่นั่งคนดูเนี่ยแหละเป็นที่กระโดด
เออแต่มันก็ดีอย่างมันเหมือนมันเหมือนดูแบบดู hardcore นะแบบไปเข้าถึงคนดูได้อย่างเงี้ย่เออมันก็แบบเออมันก็
ใช แล้ว แต่คือเข้าถึงคนดูเนี่ยคนดูก็ต้องปลอดภัยด้วย
เออใช่ผมจริงๆกลัวโดนลูกหลงนะ
ใช่จะบอกว่าจะมีบอกพวกเซกกันพวกเด็กเด็กฝึกเนี่ยคอยไปกันว่าเพราะคนดูอ่ะให้เขาเล่นด้วยได้แต่มันต้องมี
อืม อืม
limit หรือว่ามีความปลอดภัยต่อคนดูและตัวนักมวยปล้ำเองอืม
อืมมันก็ต้องแบบต้อง safe เนอะ
ใช่
อ่าอีกอีกคำถามนะฮะเออมวยปล้ำในไทยนี่มันมีมานานยังมีกี่ค่ายพี่ตอนเนี้ย
ก็ถ้านับกาโตมูฟก็ตอนนี้น่าจะน่าจะสิบปีได้แล้วมั้งถ้าถ้าถ้านับลงกับกาโตมูฟนะ
อ่าอ่ากระตุก
แต่พอกาโตมูฟอ่าปิดตัวลง ก็จะมีมาค่ายใหม่สองค่ายแยกกันก็จะมีค่ายของผมกับค่ายค่ายหนึ่ง
ก็จะแยกจะแยกกันไปอีกอ่า ก็คือหน้ามวยปล้ำก็คือกระจายกันไปแต่ว่ามันมั่นสามารถมาเจอกันได้ปะหรือว่า
ใช
ต่างคนต่างนี้
เออผมไอ้เรื่องตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ในอนาคตอ่ะอาจจะมีมารวมกันได้แต่ในตอนเนี้ยคือทำหน้าที่ของของตัวเองของแต่ละค่ายก่อน
อืม เออแยกย้ายกันก่อนแยกย้ายกันก่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าแล้วอนาคตจะมีเวทีป่ะพี่จะมีการโชว์บนเวทีไหม
ที่จริงก็คือ
หรือว่าเราเน้นแบบนี้เอกลักษณ์เราอย่างนี้
เออเวทีอ่ะเคย มันมีมีอยู่แล้วแต่คือยังไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนเพราะว่า
อ๋อ
มันมันต้องมีแบบว่าแมตช์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืมอืม
ต้องใช้เพราะว่าอ่าตรงๆว่า
อืม
การใช้เวทีครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ทุนสูง
ใช่ใช่ใช่ใช้สูงนะเวที
ก็เลยต้องเลือกที่ว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุด
อืมแล้วเวทีมวยปล้ำกับเวทีมวยนี่คนละแบบกันเลยนะใช่ไหมอ่าการกระแทกกันอะไรแบบการเด้งเชือกนี่มันก็คนละเรื่อง
คนละแบบคนละแบบเลยฮะ ใช่ เชือกของมวยปล้ำอ่ะเขาจะตึงมากกว่า
เออเออ ใช่อ่าอ่า
มวยเขาจะแบบอ่า เขาเรียกคือ
มันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไว้เด้งอ่ะเออไม่ได้ไว้เด้งอ่า
ไม่เด้งมากใช่คือเขาการแค่ไม่ให้ตัวนักมวยเขา
ลุ้นตกเวทีเออเออเออ
ล่วงใช่ แล้วเชือกของมวยเนี่ยเขาจะมีเยอะก็คือนั่นแหละเพื่อเพื่อกันไม่ให้ตัวนักมวยหล่นไป
หล่นอ่า
แต่ของมวยปล้ำมันจะมีแค่สามเส้นเส้นแล้วมันจะสามารถ
สามเส้น ไว้เด้งไว้ปีนไว้อะไร
เด้งได้แล้วก็ไว้บอกว่า movement กับตัวเชือกได้
อืมก็เหมือนถ้าเวทีมวยปล้ำนี่คือการปล้ำก็จะอีกแบบหนึ่งเลย
ใช
ใช่ไหมมัน่ก็ต่างจากเบาะเบาะก็มีเอกลักษณ์ของเบาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
เนาะ อ่า
แล้วก็เรื่องอ่าเรื่องเรื่องเวทีเนี่ยมันก็จะมีแบบ
อ่าแบบ
คือมวยปล้ำมันสามารถสร้างสรรค์ได้หลายอย่าง
อืมครับ
เอาจริงๆไอแมตช์แรกของกาโตมูฟโปรเวสลิง
ครับ
ที่ อ่าแสดงโชว์ให้คน
อืม
ได้ดูอ่ะ ที่สวนสาธารณะนะ
อืมอ๋อก็ตัวแบบนี้เลย
ใช่
อ่าครับ
เล่นอย่างนี้เลยเล่นแบบ ดูพวกพี่เขาเล่นอ่ะ
อืม
เดินรอบสวนสาธารณะคนดูประมาณสามสี่คนเอง
อืม
ก็ มันนั่นแหละคือมวยปล้ำมันสามารถสร้างสรรค์ได้หมด
ก็ ถ้านึกไม่ออกก็คล้ายๆไอ้แชมป์ยี่สิบสี่เจ็ดตอนเนี้ย
จ้าใช่คือได้ทุกที่วิ่งได้ทุกที่
ก็สามารถวิ่งเอ่อแต่แต่นั่นมันแชมป์วิ่งเกินไปมันไม่ค่อยได้สู้กันหรอกวิ่งหนี
วิ่งหนีอย่างเดียวใครจะสู้เลย
เออวิ่งหนีไอ้ไอ้อันนี้ก็เน้นต่อสู้หน่อยเออเนาะ
ใช่ครับ
เอามาคุยเรื่องมวยปล้ำปัจจุบันครับปัจจุบันนี้พี่เอออาจถามหน่อยว่าเริ่มดูมวยปล้ำได้ไงดีกว่าเออ
โอ้โห
ต่างคนต่างเริ่มไม่เหมือนกันนะอาจจะมีแบบแมตช์อะไรที่เริ่มเลย
เอาตรงๆ เริ่มอ่ะผมจำไม่ได้ว่าแมตช์ไหนแต่สิ่งที่จำได้ Impact แรกคือผมอ่ะ
อืม
เห็นป่าอันเดอร์เทเกอร์แต่จำไม่ได้ว่าแมตช์ไหนนะแต่เป็นกิมมิกแรกของแกเลยกิมมิกสัปเหร่อกิมมิก
อืมฮึ อ่าอ่า
Dead Man อ่ะ
ไอ ถุงมือเทาเอาเทา
ม่วงไอ้เดี๋ยวนะช่วง
น่าจะเทาก่อนแล้วมะม่วง
อ่าตัวช่วงช่วงถุงมือเทาตอนนั้นใจเป็น
อุ้ยแรกๆเลยนะ
แรกเลยตั้งแต่อ่ายุค
โอ้
อย่าว่าผมแก่เลย
สามสิบปีที่แล้วอ่ะ
ยู ที วี อ่ะคนรู้จักไหมเคเบิล ยู ที วี อ่ะคือพ่อผมเขาเขาเขามีเขาเขาชอบพ่อผมอะชอบดูกีฬาอยู่แล้วแล้วพ่อผมเปิดดูมวยปล้ำพอดี
เออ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  เออครับ อืมอืมอืม
ผมว่าเอ้าใครวะเนี่ยมันทำไม คือปกติดูกีฬาที่ผมเห็นพ่อดูบ่อยๆก็ฟุตบอล
ฟุตบอลมันจะไม่มีเอกลักษณ์อะไรมากอ่าอ่า
อ่าก็คือฟุตบอลผมก็
อืม
ผมก็ชอบดูฟุตบอลแล้วแล้วเขาคือพ่อผมอาจจะดูกีฬาทุกอย่าง
ครับ อืม
เขาชอบดูหมดแล้วเขามาเปิดดูมวยปล้ำพอดีแต่ตอนนั้นผมยังจำไม่ได้ว่านัตติงเขาพากย์หรือยัง
อืม ครับ
แต่ที่สิ่งที่ครั้งแรกผมมองเห็นคือป๋าเดอร์เทเกอร์ เดินแบบตึมตึมแบบ
<laughs> เท่เท่เท่
แบบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เหมือนดูหนังอ่ะ
เหมือน เออเหมือนเราดูการ์ตูนแล้วหลุดออกมาเป็นคนอ่ะอ่าอ่าใช่ใช่
ใช่แล้วแบบ อะไรเนี่ยแล้วก็มาได้เล่นในเกมบอยเกม
โอ้เกมบอยเลยเหรอ
เกมบอยของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ตอนแบบโอ้โหเก่าอ่ะแล้วตัวละครจะมีอยู่ถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวแต่ที่จำได้อะคือ
อืมใช่ใช่
ป๋าเดอร์เทเกอร์กับฮัลค์โฮแกน
อ่าครับ อ่าอ่าอ่า
เพราะส่วนใหญ่ผมเล่นป๋าแล้วเพลงมันจะไปตื้อตื้อแล้วเสียงแปดบิตเสียงเพลงแปดบิตเออแล้วแบบ
อ่าอ่าเป็นอ่าอ่าอ่าแปดบิตแปดบิตอ่าใช่ใช่ ไอ้ที่เป็นสีป่ะที่มันกระโดดกระทืบกระทืบกันมั้ย
ไม่ไม่อันนี้ผมเป็นขาวดำเลย
ขาวดำเลยเหรอโอ้โหผมยังไม่ทันเลยเนี่ย
เกมบอยยุคแรกเลยเกมบอยยุคแรกเลยแบบโอ้ยทันได้ไงวะเออนั่นแหละก็คือทำให้แบบเอ้ยชอบชอบ
อ่าอ่า
ตอนแรกก็ไม่คิดว่านี่คือมวยปล้ำมันคือ
อืมอืม
นึกว่าเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเราดูกีฬาต่อยกันจริงๆอ่ะ
ใช่
ใครดูแรกกันอ่ะ
อ๋อแล้วผมมารู้จักคำว่ามวยปล้ำได้จากเรื่องนี้คือจากหลังจากดูตรงนี้นะ
อือฮึ ครับ
คินิคุแมน
อ๋อไอ้การ์ตูนมวยปั้มไอ้เข้าหน้าเนื้ออะไรนะใช่เอาอ่า
การ์ตูนมังงะใช่ คือผมมาดูมาอ่านได้อ่านในมังงะการ์ตูนเรื่องนี้มันทำไมมันลักษณะ
อืม
ชุดมันคล้ายๆกับที่เราดูในทีวี
อืม
มาเปิดอ่าน อ๋อมันคือมวยปล้ำแต่คือคินิคุแมนอ่ะคือเข้าใจว่าความเป็นยอดมนุษย์
อ่าอ่าอ่า
ยอดมนุษย์ของโลกอะไรเงี้ยคือ
ฮีโร่ฮีโร่อ่าครับ
อ๋ออ่า อ๋อเนี่ยคือมวยปล้ำ
โหเก่ามากเลยคินนี่แมน <laughs> ยังไม่ทันเลยนะ
แล้วไม่ใช่ แล้วไม่ใช่คินิคุแมนในอนิเมะนะคินิคุแมนมังงะ
เออ มังงะอ่านอ่าอ่านอ่านมังงะคืออ่าน
เล่มหนาอย่างนี้
อืมอืมอ่าอ่า
แล้วเปิดอ่านอ่านเพลินเนี่ยอยู่อยู่ตอนนั้นร้านป้าร้านป้าผมอะเขาจะเป็นร้านเช่าหนังสือผมก็ไปอยู่กบอยู่แต่เยอะได้ผมก็ได้อ่านดูนั่นแหละเขาไม่รู้ว่าเออเนี่ยมวยปล้ำแต่คือว่า
ครับ อืมโอ้สมัยเก่าเลยเช่าหนังสือ มือปั้ม
รายละเอียดเบื้องลึกยังไงเมียนี้ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือรู้จักจากป๋าอันเดอร์เทเกอร์ก็เหมือนผมสมัยแรกผมก็ดูอันเดอร์เทเกอร์เหมือนกันแต่นั้นผมดูน่าจะซื้อแผ่นมาเลสเซอร์เมเนียครั้งที่สิบเจ็ดมั้งตอนนั้นอันเดอร์เทเกอร์เปลี่ยนเป็นไดแอดแล้ว
อืม อ๋อ
เริ่มดูก็คือ เฮ้ยชอบแบบแล้วแบบว่า ยังไงกีฬา กีฬาคนสู้กันนั่นก็ชอบดีแต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนแรกๆก็ดู ยู บี ซี เหมือนกันผมอะ
อืม
ยู บี ซี ก็เก่าหน่อยคุณเริ่มจากคุณป๋าเหมือนกันแหละคุณป๋าก็ดูแล้วก็ดูด้วยดูด้วยไปมาเออมีเสียงกระติงอะไรพากก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการแสดง
อืม อืม
นี่เราก็เถียงกับเพื่อนไงว่าเฮ้ยเหี้ยมึงการแสดงของจริงไม่ใช่เหรอมึงทำไมอ่ะมันเจ็บจริงๆอะนะหัวแตกอะเออมันจะยอมกันรู้หลังๆรู้หลังๆก็คือพอเรารู้ว่าเป็นการแสดงแล้วเนี่ย
อ่าใช่
ทำไมเราถึงอยากดูต่อหรือหรือเพราะยังไง
อืม
สำหรับพี่พี่คิดว่าไงทำไมส่วนใหญ่คนดูการแสดงเขาก็จะเลิกดูแล้วบอกว่ามันเฟ้งดูทำไมอย่างเงี้ย
ก็ มันด้วยความอ่า
อ่า
คือต้องยงตรงนะว่า มันเป็นการแสดงที่เขาสามารถดึงดูดคนดูได้
อ่า อืมอืม
และคือแต่ละค่ายเนี่ยเอกลักษณ์จะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ย อ่ามันจะเป็นแบบว่าเน้นในเรื่องด้วย
อืมเออเหมือน เหมือนปัจจุบันเนี่ยเริ่มเริ่มรู้แล้วว่า
sport entertain คนดู ใช่อันนี้ของ
เน้นค่ายไหนอ่า
อ่าใช่คือของเพราะเนี่ยไอายุปัจจุบันเนี่ยมันจะชัดเจนตรงที่ว่า
จะฮะ
มันมีเรื่องเรตติ้งของทีวีเข้ามาของ
ใช่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เขาจัดอยู่ใน rate แบบว่า
อืม
ดูได้ทุกเพศทุกวัยมันทำให้แบบบางค่า
อ่าฮะ
อาจจะลดทอนลงหรือตัด
อ่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ safe ไปเยอะนะสำหรับสมัยก่อนเนาะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าแบบว่าที่คือผมดูทุกค่ายเพราะว่าเพื่อจะศึกษา
อืมฮึ
ศึกษาการปล้ำแม้แต่ค่ายอินดี้ผมก็ยังดู
ครับ
อ่าการที่แบบว่า
ก็อยู่ที่ว่า create match แล้วกันอ่าอ่าพูดถึง create match ผมขอย้อนสักอย่างหนึ่งคือการมุดเราเจอกันสองคนอย่างเงี้ย
สามารถสู้กันได้ ใช่ก็เกต อือหือ
เราเตรียมกัน เราเตรียมกันก่อนตั้งแต่เริ่มจนจบเลยป่ะหรือว่าต้องมีคนมาเตรียมให้
ก็คุยกันต้องมวยปั้มนักมวยปั้มกันเอง
คุยกันว่ามันจะจบยังไงมีคิวหนึ่งสองสามเนี่ยมียังไง
ใช่ใช่ก็แล้วจะมีแบบว่าอ่าหัวหน้าอ่า หัวหน้าค่ายหรือว่าหัวหน้าครูฝึกก็จะมาช่วยเอ้ยลองใส่นี้เข้าไปสิลองเติมนี้เข้าไปไหมเอ้ยตรงนี้มันเยอะไปตัดออกดีกว่าไหมก็ก็จะแบบ
อืม อืม
คุยกันอะเราต้องคุยกัน แต่ในแมตช์จริงๆอะมันไม่ได้ตามสคริปต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ